สอง สวัสดีครับผมบอสจาตรีครับ
สวัสดีครับ ครับสวัสดีครับ
ขั้นตอนแรกเลยก็พูดถึงเกมคืนนี้ก่อนครับ รูปเกมทั้งหมดภาพรวมของคืนนี้ครับ ONE ลุมพินีนัดใหญ่อีกหนึ่งนัด
ก็เป็นนี่เป็น the best of the best นักมวยของเราเป็น the best of the best แล้วก็ action มันมันมากShadow โอ้โหไฟนั้นมันแบบสุดยอดจริงๆน้องโอกับกุหลาบดำนะอันนี้เป็นมวยฝีมือ แบบระดับสูงที่สุดในทั่วโลกอันนี้แบบมวยไทยแบบสวยสวยสวยงาม แล้วก็ ใครอีกนะออกกองธรณีโอ้โหกับ
เจ้าเสือใหญ่
เจ้าเสือใหญ่ มันมากแล้วมวยฝีมือแบบโอ้โหตาไวสองคน footwork ความจริง <laughs> ไออยากให้สัญญาขึ้นไป ONE ใหญ่สองคนเลย <laughs> แต่ความจริงอะต้องเอาคนที่ชนะ
ในส่วนตัวของคุณชาตรีคิดว่าค่ำคืนนี้คู่ไหนเป็นคู่ที่คุณชาตรีประทับใจมากที่สุดครับ
<laughs> กองธรณีแล้วก็
ขุนศอกด้วยเมืองไทย
ชาโดชาโดชาโดมัน
ชาโด
มาก ผมตกใจแบบชาโดแบบฝีมือแต่อาวุธคมแล้วก็เขามีความมั่นใจ
สาม
เอาอาวุธออกนะ มันดีมาก แล้วก็ซูเปอร์บอลกับมารัตอันนี้
ฮะ
<laughs> ผมตอนยกสามนะผมดู ร่างกายซูเปอร์บอลเขานึกว่าเขาหมดแรงแต่จริงๆเขาหมดแรงแล้วปากมันแบบ ไอ้กลัวเขาจะโดนน็อกยกสี่ยกห้าแต่ใจร้อยจริงๆซูเปอร์บอลและมวยฝีมือจริงๆแบบ มันเหนื่อยมากแต่ยังแบบ มีจุกจิกนิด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 เดียวแบบหลอกแล้วก็ timing ของเขาแบบให้มารัตมันใส่หมัดไม่ได้ เก่งมาก
อืม
ในอนาคตครับ ถ้าถามถึงเรื่องของซูเปอร์บอนในอนาคตบอสคิดว่าจะมีโอกาสได้พิสูจน์แชมป์กับชิงกิต คิดว่าน่าจะ อีกนานไหมครับ
อืม ไม่นานแต่ไอ ยังไม่ออกข่าวแต่ เราจะทำ กร n ปรี กรังปรีรุ่นเฟเธอร์เวทอีกทีหนึ่งแล้วก็เราจะมีซูเปอร์บอลแล้วก็เราจะมีชิงกิสแล้วก็เราจะมีแปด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 คน เหมือนแบบ6-7 ปีก่อน
กลางปีที่จัดเป็นกติกาคิกบ็อกซิ่งใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่ครับใช่ครับ
ก็คือเราเคยจัดมาแล้วสองครั้งก็ครั้งแรกที่
ครั้งแรกที
สองครั้งนะค่รับ
สองครั้งใช่ใช่ใช่ครั้งแรกครับ
สองครั้งที่เปโตรเซียนได้แชมป์ในครั้งแรก
ใช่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 ครั้งแรกใช่
แล้วก็ชิงกิตในครั้งที่สองนะครับ
อ่าอ๋ออ๋อ
ครับ วันนี้ เสกสรรพ่ายแพ้
อืม
บอสคิดว่าเหนือความคาดหมายไหม
ก็เราต้อง สองฝ่าย เสกสรรเขาอายุ35และวันนี้เขาดูแบบช้าลงนิดหน่อย ใจยังร้อยแต่คือแบบ ฟอร์มเขามันตกหน่อยแล้วก็คนญี่ปุ่นเราต้องรับฟอร์มเขามันสวยมากเขาเล่นคาราเต้นิดหน่อยเขาจะเอาแบบ เอาเจาะยางแต่มัน side kick อ่ะ
อืม
แล้วก็เขาจะเอาแบบเสียให้เสกสรรเสียหลักหลายครั้งใช่ไหม ต้องอันนี้เป็นเก่งมากเก่งมาก
นี่เป็นเทคนิคของคาราเต้เลยป่ะครับ
ใช่ใช่ side kick side kick
อ๋อ side kick จากคาราเต้
คาราเต้
อีกคู่หนึ่งที่ไม่ได้ชกในคืนนี้หลายๆคนก็พูดถึงเยอะมากครับคู่ของพระจันทร์ฉาย
อืม เสียดายนะเสียดายอันนี้จอห์นสันดิเบลล่าคือแบบเขา ทั้งนั้นแบบเขาไม่ผ่านแล้วก็พอดีเขาแบบไม่รู้เหนื่อยมากหรือว่าอะไรไม่รู้ แล้วเขาบอกว่าเขาไม่สบาย ความจริงให้อยากให้ชกแต่เขาไม่สบายเขาไปโรงพยาบาลแล้วโรงพยาบาลมีไอ IV ใช่ไหมแล้วเราอยู่ตอนนี้อยู่ และเมื่อเช้านี้เขาต้องไปโรงพยาบาลอีกทีหนึ่ง
แต่คราวนี้ครับตำแหน่งแชมป์คิกบ็อกซิ่งในรุ่นสตรอเวทเกิดว่างลง
แต่ ผมว่าเราจะทำ อีกทีหนึ่งดิเบลล่ากับพระจันทร์ชัย
ก็คือเป็นกา
เดือนหน้า <coughs> เดือนหน้า
รชิงแชมป์ว่าง
ใช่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 
อืมอาจารย์ชัยก็ไม่ต้องรอนานนะ
<coughs> ไม่ต้องรอนาน
เดือนหน้าคือพฤษภาใช่ไหมนะครับ
<coughs> ผมว่าแล้วแต่นักมวยนะแต่ว่าเพราะว่าตอนนี้สองคนเป็นฟิตมากแค่ต้องพักผ่อนนิดนิดนิดเดียวแล้วก็ซ้อมแล้วก็เป็นฟอร์มแบบ100%
อืม
เห็นเมื่อวานบอสพูดถึงเรื่อง รถถัง
อืม
พูดถึงเรื่องรถถัง
อือฮึ
เราก็ได้ยินหลายๆคนก็ได้ยินครับว่ารถถังที่มีโปรแกรมต่อยน่าจะสักเดือนมิถุนาใช่ไหมครับ
ใช่
พอจะบอกรายละเอียดแบบแย้มอีกนิดนึงครับว่าเกี่ยวกับรายละเอียดของรถถัง อาทิเช่นต่อยกับนักชกสัญชาติไหนต่อยกับใครพอจะบอกเราได้ไหมครับ
โอเค <coughs> บอกไม่ได้แต่คือแบบยังไม่ออกข่าวประมาณอาทิตย์หน้าหรือว่า2 อาทิตย์เราจะออกข่าวที่รถถังแต่มันเขา คู่ชกของสองคนมันโอเคอยู่แล้ว ที่ Impact Arena เดือนที่6วันที่8แล้วก็ตอนนี้ทาเครุกับรถถังพยายามจัดปีนี้ด้วยที่โตเกียว อันนี้ไฟท์ใหญ่มาก <laughs> ทุกคนอยากดู <coughs> แต่ ไม่รู้นะรถถังตอนนี้เป็นมือมัน100%แต่ ตอนเขา เดือนที่6วันที่8เขาจะออกอาวุธแบบเหมือนก่อนมันไม่รู้นะต้องดู
ในกรณีที่ บอสชาตรีจะให้ซูเปอร์เล็กนะครับ ข้ามขึ้นมาชิงแชมป์กับทางนักชกอังกฤษนะครับกับโจนาธานนะครับ
อ่าอ่า
แชมป์คิกบ็อกซิ่งในรุ่นเฟเธอร์เวทจะว่างไหมครับ
นะ
หรือว่าใช้สิทธิ์ความเป็นแชมป์เก่งเล็กขึ้นมา
ไม่ซูเปอร์เล็กเป็นฟลายเวทขึ้นไปแบนตัมเวท
ใช่ครับเป็นเวทใช่ครับ
อ่าอ่าอ่าแบนตัมเวทแล้วก็นี่เป็นมวยไทย
อืม
มวยไทยเขาจะชิงแฮกเกอร์ตี้มวยไทย
ก็
เข็มขัดมวยไทยที่อเมริกา
ครับ การเซ็นสัญญา
เพราะว่ารถถังต้องไปชกกับทาเครุเขาจะ
อ๋อครับ
เพราะว่าตอนนี้ จะจัดที่อเมริกาเดือนที่9โตเกียวแล้วก็อเมริกา ที่ญี่ปุ่นได้แล้วก็ที่ญี่ปุ่น main event ผมอยากทำนะแต่ยังไม่100%นะเพราะว่าทาเครุยังเจ็บอยู่เตะไม่ได้แต่เรามีอีกหลายเดือน5 เดือน อยากจะที่ญี่ปุ่นโตเกียวรถถังกับทาเครุแล้วก็เดือนที่เหมือนกันนะเดือนที่9แล้วก็ที่อเมริกาเป็นแฮกเกอร์ตี้กับซูเปอร์เล็ก
ถ้าพูดถึงรายการที่ญี่ปุ่นนะครับก็คือจะมีที่กรุงโตเกียว เอาที่ญี่ปุ่นนี้จะมีกี่นัดครับจากนี้ ในปีนี้
100%อีกครั้งหนึ่ง100%อีกครั้งหนึ่งที่โตเกียวแต่อาจจะเป็นสองครั้ง ยังไม่รู้
บอสจะไปที่ตะวันออกกลางอีกไหมฮะ
ก็เราทำอเมริกา สองครั้งปีนี้แล้วก็ญี่ปุ่นอีกครั้งแล้วก็มีอีกสองที่ยังไม่100%แต่ ผมบินทั่วโลกทุกอาทิตย์เพราะว่ามีแผนใหญ่
อื
<laughs> ผมอยากไปยุโรปเพราะว่าผมว่าถ้าเกิดเราทำแบบแฮกเกอร์ตี้กับนิโก้ที่อังกฤษ100%สนาม20,000คนขายตั๋วหมดเลย100%โซเอาในภายในวันเดียว
ม อืม
ผมว่า
วัน Fight Night นี่เห็นบอสจะไปจัดที่ Impact นะฮะต่อจากนี้ไปจะไปจัดที่
ไม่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 ที่ Impact วันที่เดือนที่6วันที่8มันไม่ใช่วัน Fight Night นี่เป็น 1 168 1 1608
อ่าฮะ
ก็เป็น serial number ใช่ไหม
168
อ๋อแต่ว่าก็ยังจัดอยู่ที่ลุมพินีเหมือนเดิม ในส่วน
เฮ้ยไม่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 เรา sorry วันหนึ่ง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 หกเจ็ด167แล้ว8
161 167 167ค่ะ
7 ฮะ 167เพราะว่ากาตาร์เป็น166ใช่กรุงเทพ Impact เดือนที่6วันที่8167
คาริโร่นี่มีการประกบคู่เขาหรือยังครับนิโกคาริโร่
อันนี้เป็น นิโก้ยัง แต่อยากจัดกับแฮกเกอร์ตี้100%ทุกคนอยากดูด้วย
เมื่อกี้บอสบอกรถถังจะลงที่8อันนี้แสดงว่าที่เมืองทองเนี่ยจะได้เห็นรถถังสแตมตะวันฉาย
ใช่ ใช่ ใช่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 มันทุกคนคนไทยต้องซื้อตั๋ววันนี้นะไอ้พรุ่งนี้ถ้าเกิดไม่ซื้อตั๋ว100%นี่อันนี้นี่แบบเพราะว่ายังไม่ออกรายการใช่ไหมทั้งหมดคู่ทั้งหมดใช่ไหมแต่ไอ้โจไอ้บอกอยู่นี่เป็นมัน best of the best แบบมัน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 กว่าคืนนี้ ใหญ่กว่าคืนนี้
พูดถึงแล้วให้บอสพูดถึงคู่ตะวันฉายกับโจณัฐวุฒิหน่อยครับภาคที่2เนี่ยเป็นกติกามวยไทย มุมมองของบอสลูกเกมครั้งนี้ครับ
จอห์นใครนะ
โจครับที่เจอกับ
อ๋อจอห์นณัฐวุฒิกับทองใจอันนี้
ครับผม
ในคิกบ็อกซิ่งในกติกาคิกบ็อกซิ่งสไตล์ของณัฐวุฒิมันเหมาะ ใช่ไหมแล้วก็ตะวันชัยมันไม่เหมาะ แต่ในมวยไทย มีอาวุธหลากหลายแล้วก็ผมว่าตะวันชัยจะได้เปรียบตอนนี้ตอนได้เปรียบ เพราะว่ามัน มีหลายอาวุธในคิกบ็อกซิ่งมันต้องมีความเร็วแล้วก็ต้องออกหมัดเร็วๆ ตะวันชัยเป็นคนที่มวยฝีมือหน่อยแต่ในมวยไทยแบบเขาจะออกอาวุธศอกแบบนี้แบบ ถ้าเกิดโจมัน มาใกล้กันไป
และทุกทีครับคู่ของเมืองไทยคุณชาตรีมีความคิดเห็นว่าไงครับ
สูสีนะแน่นแน่นมากนะแน่นแน่นจริงๆมากแต่ผมว่านักรบชนะผมว่าsplit decision แต่ผมว่าเขามันกรรมการถูกต้องอันนี้ไฟนี้ เพราะว่ายกแรกคือแบบเขา สำหรับตายมันไม่ดูกรรมการนะไอ้ว่า นักรบชนะยกแรกแล้วก็ แค่อีกยกหนึ่งแล้วก็ split decision ผมว่า
ถ้ามันคุกคีขนาดนี้เป็นไปได้มันจะมีการ rematch ไหมครับ
ก็มีสิทธิ์ด้วย สนุกมาก <laughs> สนุกมากมวยสนุกมาก
ครับสำหรับนักรบมีอีกหนึ่งคำถามครับตอนนี้ก็นักรบนี่ต่อย8ไฟแพ้นาบินแค่ครั้งเดียวมีโอกาสไหมครับถ้านักรบ ได้ชนะอีกไฟหนึ่งจะมีโอกาสได้เซ็นสัญญาเข้าสู่วันใหญ่ครับถ้าชนะสวยๆ
ถ้าเกิด มีสิทธิ์มีสิทธิ์มีสิทธิ์
พูดถึงนาบินครับตอนนี้เป็นไงครับ
นาบินทุกคนมันหาคู่ชกยากมากทุกคนไม่อยากชกกับนาบิล หลายครั้งปีที่ก่อนเราไม่ทีมผมนะให้พันพยัก3 ครั้งเขาไม่เอาเขาไม่อยาก เขากลัวนาบิล3 ครั้งปีก่อน เพราะนาบิลมันกินยากมันแปลกนี่ก็ก่อนซูเปอร์เล็กใช่ไหม ตอนนี้โอเคตอนซูเปอร์เล็กมันโชว์แบบโอเค you ถ้าเกิด you ใส่หมัดในท้องอันนี้เป็นจุดอ่อนที่นาบิลแต่ก่อนนั้นทุกคนกลัวนาบิลใช่ไหม ก่อนนั้นก่อนเราทำซูเปอร์เล็กใช่ไหมเราทีมผมให้โอกาสพันพยัก2-3 ครั้ง แต่ไม่เอา
ถ้างั้นนาบิลในตอนนี้เขาเสนอชกในประมาณพิกัดเท่าไหร่ครับ
แต่ เราพยายามจัดอยู่ แบบทุกอาทิตย์เราหาคู่ชกมันยากมากจริงๆจริงไม่มีใครอยากชกเขา คงอาจจะเป็นคนน่าจะเป็นคนฝรั่งมั้งเพราะว่าคนไทยไม่อยากชกเขา จริง
คือเขาก็ยังเหมือนยังต้องการจะชกในไฟเวทอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่ผมว่า fly ยัง flyweight ยังเด็กๆนะแต่อาจจะในอนาคตต้องไปแบนทัมเวทในอนาคตนะเพราะยังเด็กๆอยู่ตอนนี้อายุ18ใช่ไหม
ครับ วันนี้เราเห็นเพชรทนงด้วย มีความคืบหน้าอะไรเกี่ยวกับเพชรทนงบ้างไหมครับ
ผมชอบเพชรนงนะชอบแต่ ตอนเขากลับมาเขาจะต้องโดน drug test หลายครั้ง หลายครั้ง มันไม่ใช่เรื่อง ง่ายๆถ้าเกิดเขาทำอยู่แล้วหมอให้อันนี้มันโดนจับอีกทีนึงแบบ มันอันนั้นมัน เขาต้อง ออกอีกวันถ้าเกิดมันโดนอีกทีหนึ่งนะแต่เขาจะเช็ค
แต่ถ้าเช็คแล้วไม่มีปัญหาอะไรก็ clean ก็สามารถ comeback กลับมาได้เลย
โอเค ขึ้นไป ขึ้นไปเลยได้
พร้อมต้อนรับอยู่แล้ว
อืมก็
อยากคุณชาตรี
I ชอบเพชรทนง I ชอบเขา แต่หมอเขาทำผิด
อยากให้คุณชาตรีพูดถึงน้องโอด้วยครับ
อ่า
ชัยชนะวันนี้
ก็ I บอกใช่ไหมไอ้นี่ที่ live stream 2 วันก่อน I บอกว่าเนาะถ้าเกิดมีใครกลับมาได้เป็นน้องโอ๋ <laughs> และถูกต้องอันนี้เป็นมวยฝีมือสุดยอดจริงๆกุหลาบดำคือแบบเขาออกอาวุธไม่ได้ทำไมหมัดมาซ้ายเพราะว่าตอนมาเวลาเข้า อยู่ดูว่าโอโอแบบใส่ศอกอย่างนี้ ชนกับหน้าชนกับหน้า แล้วไม่กล้าโยนหมัด เพราะชนกับศอก แล้วก็ น้องโอยังเป็นมวยสุดยอดสำหรับผมนะ เขามีโอกาสในอนาคตชิงแชมป์อีกทีหนึ่ง
สำหรับไฟต์นี้ของน้องโอนะถ้าเทียบกับช่วงเวลาที่ดีที่สุดของน้องโอคุณชาตรีคิดว่าไฟต์นี้เขาต่อยได้ประมาณสักกี่เปอร์เซ็นต์ของช่วงที่ดีที่สุดครับ
โอเคถ้าเกิดอยู่ดูน้องอ๋อตอนเขาแบบ10 ปีก่อนเขาอาจจะเร็วกว่าแล้วก็ เขา แต่ แล้วก็เร่งเร่งมากกว่าแต่ตอนนี้เขามีประสบการณ์เยอะเขามีหลาย หลายอาวุธแบบดูไม่ออกเพราะเขาเป็นมวยฝีมือมันดูแบบตอนเขาออกเตะซ้ายหรือว่าตอนเขาออกเข่าหรือว่าศอกเขาเป็นแบบ ดูไม่ออกเขามีประสบการณ์เยอะ เฉพาะนั้นโอเคแรงมันไม่เหมือนกันตอนเด็กๆนะแต่ มวยไทยใน ONE เป็น3 ยกใช่ไหมถ้าเกิดอยู่ชิงแชมป์โอเค5 ยกแต่ปกติถ้าเกิดยังไม่ชิงเป็น3 ยก มันเขามีแรงดูเห็นป่ะเขามีแรง3 ยก
แฟนๆถามถึง 3A ครับ
อืม
ตอนนี้มีความคืบหน้าอะไรเกี่ยวกับ 3A มั้งครับ
ไม่3A he retire right retire retire right retire
Retire
กลับไปชกครั้งหนึ่งแต่ว่าก็ยัง
จะเลิกเลยครับ
ไม่ปี
ไม่แน่ใจว่ายังซ้อมแต่ยังไม่ได้ขึ้นแข่งไม่ได้มี
ไม่ทีมผมบอกว่าเขาไม่ได้ไม่1
เขา retire แล้วใช่ไหมครับ
ปีก่อนเขา ทีมผมให้ offer fight ของให้เขาเขาไม่เอาเขาบอกไม่เอา fight กับใครนะจำไม่ได้ จำไม่ได้ต้องถามแต่ผมชอบ 3A นะ 3A เป็น เด็กดีแล้วก็ มวยไทยมวยฝีมือสุดยอดจริงๆ แต่คางเขามันโอเคช่วงนี้มัน ไม่เหมือนก่อนไม่เหมือน แต่ตามันไม่ แต่ยังมีสิทธิ์ชกถ้าเกิดเขาอยากชกใน ONE เมื่อไหร่ก็ได้เมื่อไหร่ก็ได้ แต่ไอ้นึกว่า ไอ้ไม่ได้คุยกับเขานะ คุยกับเขา แต่ไอ้จำปีกว่ามั้งไม่รู้ไอ้ตอนเขา แพ้ประชันชัยใช่ไหมโดนน็อกและจากนั้นทีมผมให้ offer อีกหนึ่งเดือน2 เดือนผ่านที่ผ่าน หลังนั้นแต่เอไม่เอาแต่ถ้าเกิดเอกลับมาใน ONE โอเคโนนมาเลย
Possible to do some English?
Yeah, of course, go ahead.
Quite heavily outnumbered here.
Of course, of course. Yes, of course, go ahead. Go ahead, James.
อ่ะมีอะไร